โรงแรมอาถรรพ์ฆาตกรรมสยอง Yui Grand Hotel ที่เมืองโทกะเนะ จังหวัดชิบะ ประเทศญี่ปุ่น มีโรงแรมร้างแห่งหนึ่งที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่า Yui Grand Hotel หนึ่งในสถานที่รกร้างที่ ห้ามอยู่คนเดียวหลังพระอาทิตย์ตก Yui Grand Hotel เปิดให้บริการครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อนจะถูกดัดแปลงเป็นร้านอาหารซีฟู้ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ภายใต้ชื่อ Hotel Katsugyo ร้านอาหารที่เน้นขายเมนูปลาเป็นหลัก แต่เบื้องหลังอาคารหลังนี้กลับเต็มไปด้วยข่าวลือและเหตุการณ์รุนแรง ทั้งการแทงกันและการจุดไฟเผาตัวเอง ซึ่งมีคนบอกว่า เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนโรงแรมเริ่มถูกมองว่าเป็นสถานที่ต้องสาป เหตุการณ์ที่ทำให้ชื่อของ Yui Grand Hotel กลายเป็นตำนานหลอนอย่างแท้จริง เกิดขึ้นในปี สองพันสี่ นักเรียนมัธยมหญิงคนหนึ่งถูกชายห้าคนลักพาตัว เธอถูกบีบคอจนเสียชีวิต และศพของเธอถูกซ่อนเอาไว้ในตู้เย็นขนาดใหญ่ภายในอาคาร หลังเหตุการณ์นั้น โรงแรมก็ถูกทิ้งร้าง เหลือเพียงโครงอาคารผุพัง กำแพงแตก หน้าต่างพัง และบรรยากาศที่หนักอึ้งผิดปกติ ถึงอย่างนั้น กลับมีผู้คนจำนวนมาก ทั้งนักท่องเที่ยว นักลองของ และคนทดสอบความกล้า แอบเข้าไปเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้อยู่เรื่อยๆ คำบอกเล่าจากผู้ที่เคยไป ฉันขับรถผ่านแถวนี้ทุกวัน และฉันมักเห็นผู้หญิงชุดขาว เดินออกมาจากตัวอาคาร ก่อนจะหายเข้าไปในป่าด้านหน้า หลายครั้งมาก ตอนที่ฉันอยู่ข้างใน จู่ๆ ประตูบานใหญ่ก็เปิดออกเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น สองปีก่อน มีกลุ่มนักเรียนมัธยมเข้าไปทดสอบความกล้า อยู่ๆ พวกเขาก็ร้องกรี๊ดลั่น แล้ววิ่งหนีออกมาจากตึก หน้าแต่ละคนซีด เหมือนคนเห็นอะไรบางอย่าง วันนี้ Yui Grand Hotel เหลือเพียงซากอาคารร้าง แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นข้างในยังคงถูกเล่าต่อกันไม่รู้จบ